กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FS 22 นะครับและวันนี้เราก็มาอยู่กับโคกหนองนานะครับผมเป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ ก็ EP นี้ก็จะพิเศษหน่อยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างเถียงนาด้วยนะครับแล้วก็ตกแต่งสวนนิดหน่อยนะครับแล้วก็บ่อที่เราขุดไปเมื่อ EP ที่ 1 เนี่ยนะครับผมก็ได้มีน้ำแล้วนะครับนี่ครับผมน้ำใสกริ้งนะครับน้ำใสกริ้งผมว่าจะเอากบมาปล่อยอยู่นะครับก็เนื่องจากเมื่อคืนนะครับฝนตกมาพอดีนะครับผมก็เลยมีน้ำนะครับก็ขุดยังไม่เสร็จเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็จะขุดต่อให้แบบให้มันเกือบเสร็จอ่ะนะถ้าเสร็จได้ก็ยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่ามันเหลืออีกนิดเดียวเองนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างเถียงนาก่อนเลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปขุดดินนะฮะโอเคเถียงนาเราอยู่ในเถียงนา นี่ครับผมก็มันก็ไม่เชิงว่าเป็นเถียงนาหรอกนะครับก็คล้ายๆบ้านนี่แหละนะฮะแต่ว่ามันเป็นบ้านแบบคล้ายๆบ้านปลายนาอะไรประมาณนี้นะก็ดูเอาแล้วกันนะครับนี่ฮะก็จะประมาณนี้ไหนเล็งหน่อยเล็งหน่อย โอเค เล็งหน่อยฮะเล็งหน่อยปึ๊บโอเคนะครับผมโอ้โหเป็นไงลงไปดูหน่อยซิว่าบ้านใหม่นี่มันสวยขนาดไหนนะครับนี่ฮะโอ้ดูดิโคตรหรูนะครับเปิดประตูได้เปล่าไหนดูซิโอ้โหนี่ครับ <laughs> มีโต๊ะกินอาหารด้วยนะครับแล้วก็ที่ดูทีวีนะครับโอ้เหมาะมากเลยนะครับผมสำหรับการอยู่ปลายนาแบบนี้นะครับนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับส่วนตรงนี้คืออะไรเอ่ยตัวนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผม นี่ห้องน้ำอยู่นี่นะแล้วอันนี้ล่ะ โอ้โห บรรยากาศน่าอยู่มากนะครับอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมสลับบ้านนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาขุดบ่อต่อให้เสร็จเลยนะครับนี่ฮะเหลืออีกนิดเดียวเองนะครับนี่ฮะถึงตรงนี้นะครับผมไปครับโอเคก็เดี๋ยวเราเริ่มขุดกันเลยนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปครับผม ลุยกันได้ครับนี่ขุดตัวนี้ออกนะครับผม โอเคฮะวันนี้เราก็ใช้12ล้อนะครับผมในการทอยดินนะครับทอยไปไว้หน้าทางนี่เองนะครับผมไม่ไกลนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวขุดตรงนี้ออกก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เต็มที่นะผมก็ให้ประมาณ2รถ10ล้อนะครับ อันนี้คือเต็มที่แล้วนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะมาปลูกต้นไม้อีกนะครับก็เดี๋ยวจะสร้างเล้าไก่ด้วยนะครับ สร้างเป็นเล้าไก่นะไม่ใช่ฟาร์มไก่นะฮะ สร้างเป็นเล้าแบบให้มัน กันฝนได้นะครับกันแดดกันฝนได้อะไรประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะสร้างประมาณท้ายคลิปแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ขอขุด สระน้ำให้เสร็จก่อนนะครับ เฮ้ยดินร่วง รู้สึกว่าทำไมรถเราเนี่ยมันอยู่ไกลไปเรื่อยวะเดี๋ยว รถเราไหลหรือเปล่า รถไหลไหมนี่เดี๋ยวเราถอยหลังเข้าไปอีกนะครับ แขนไมโครก็สั้นซะเหลือเกินนะครับ นี่ เอาจ่อๆแบบนี้เลยนะฮะก็เดี๋ยวเราลุยต่อกันเลยนะครับอีกนิดเดียวเองครับจะเสร็จแล้วนะฮะนี่ครับก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งขอบบ่อนะครับผมประมาณนี้โอ้รถแมคโครโยกนิดหน่อยนะครับพอดีพื้นที่ตรงนี้มันไม่เสมอ แล้วสวิงก็ช้าด้วยนะครับแมคโครคันนี้ โอ้โหมีคันเดียวด้วยนะครับ ยังไม่ได้มีคันอื่นเลยนะครับผมในเกมนี้มีคันเดียวนะครับก็ต้องใช้คันนี้ไปก่อน แต่ว่ามันก็ขับดีนะทุกคนมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ขอขยับก่อนนะครับเดี๋ยวตกบ่อนะครับ โอเค ไปฮะ โอ้ใกล้จะเสร็จแล้วบ่อเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนครับผมนี่ฮะ ขุดยังไม่เสร็จเลยนะครับฝนตกมาก่อนนะครับนึกว่าจะไม่มีน้ำในบ่อแล้วนะครับ สรุปคือได้น้ำเกือบเต็มบ่อนะครับนี่ โอ้สุดยอดเลยนะฮะ เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวเรามาแต่งขอบบ่อด้วยนะครับวันนี้ แต่งขอบบ่อด้วยนะฮะ เต็มแล้วว่ะ เต็มแล้วครับเต็มแล้วเต็มแล้วโอ้โหดินร่วงเลยนะครับ ไปครับก็เดี๋ยวเราทอยดินไปเทหน้าทางก่อน ดูดิ วิ่งแทบไม่ออกเลยนะครับ แม่ ไปครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเราทอยมาเทไว้ด้านหน้าตรงนี้แล้วกันนะครับ ส่วนตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะปลูกพวกพุ่มไม้แล้วก็ต้นไม้ใส่นะครับ ให้บรรยากาศมัน ให้มันน่าอยู่หน่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเททิ้งตรงนี้แล้วกันนะครับเทกองไว้นะครับเผื่อได้สร้างอะไรนะครับตรงนี้ เทไว้ก่อน ถมที่ไว้ก่อนครับถมที่ไว้ก่อนนะครับ ถมไปเลยครับโอ้โหเทไม่ค่อยอยากจะลงนะครับเพราะว่าดินมันเปียกนะครับ ดินมันเปียกด้วยนะครับเพราะว่าเป็นดินคล้ายๆดินโคลนนะที่เราขุดมานะครับ ไปครับผม อันนี้ก็น่าจะขุดบ่อเสร็จนะครับ ว่าจะเลี้ยงกบนะครับผม เดี๋ยวจะเอากบ <laughs> เดี๋ยวจะเอากบปล่อยในคลิปนี้เลยนะฮะโอ้ลิ้นพันกันซะแล้วนะครับ <laughs> โอเค sorry หลายๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ไปฮะ ไปรีบขุดต่อให้เสร็จเลยนะครับฝั่งนี้รู้สึกว่าน่าจะได้แล้วเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นบ้างนะครับ โหดูดิ ขุดฝั่งนี้บ้างครับ ไปเดี๋ยวเราไปขยับรถก่อนนะครับ จอดรถผิดที่ครับเมื่อกี้ บ่ออาจจะไม่ค่อยสวยเหมือนมืออาชีพเขาขุดกันนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้แบบเป็น อะไรนะเขาเรียกอะไรปรมาจารย์ในการขับแมคโครนะครับผม ต้องให้เสียปาล์มครับเสียปาล์มเขาคือปรมาจารย์ตอนนี้ คอมเสียปาล์มพังนะครับหลายคนอาจจะถามหานะฮะต้องรอเสียปาล์มซื้อคอมใหม่นั่นแหละนะครับผม ถึงจะได้มาเล่นนะฮะ โอเคไป ตั้งลำก่อน โอเค ไปฮะ เดี๋ยวเราขุดตรงนี้ออกครับผมนี่ เก็บขอบบ่อสักหน่อยนะครับ โอเคฮะเทไปเลย ต้องกะดีๆนะครับผม กะดีๆครับกะดีๆ เล็งยากมากครับเวลาขับมุมมองภายในแล้วรถจอดลายนี้นะครับ แขนสั้นด้วยนะประเด็นรถแมคโคร โอ้คันใหญ่แต่แขนสั้นนะครับโอ้โห จอดไม่เป็นที่เป็นทางเลยว่ะ อ่ะโอเค <laughs> เดี๋ยวผมขุดฝั่งนู้นมาก่อนรู้สึกว่าฝั่งนู้นยังแหว่งอยู่นะครับ นี่ตรงนี้ ลงไปเลย เดี๋ยวก็เททิ้งไปในบ่อนี้แล้วกันนะครับ เฮ้ยตัวนี้ขุดยังไม่หมดว่ะ โอเค สวย จะเสร็จแล้วครับจะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้วฮะ อ๋อได้แล้วเว้ย ได้บ่อแล้วครับได้บ่อแล้วนะครับโอ้เอ้ยตรงนี้เดี๋ยวผมปล่อยไว้ดีกว่าเดี๋ยวเราทำเป็นทางลงนะครับ เดี๋ยวเราทำเป็นทางลงดีกว่า นะครับผม มันแต่งหน้าดินยังไงวะ อันนี้คือแต่งตามขอบบ่อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งขอบบ่อก่อนนะครับผม ให้มัน smooth ลงนะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ smooth เท่าไหร่นะครับนี่ฮะ นี่ก็ค่อยเอาบุ้งกีตวัดลงแบบนี้ครับ เก็บขอบนะครับผมเขาเรียกว่าเก็บขอบนะครับนี่ฮะ เก็บขอบไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นบ้างครับ ไปฝั่งนู้นบ้างครับผม โอเค เก็บตามตรงนี้นะครับผมนี่ฮะตรงที่มัน เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนะครับนี่เอาวงกีตวัดแบบนี้นะครับมันก็จะ smooth ไปเอง ถือว่าดีนะครับผมเขาทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับภาค 22 นะ คือชอบมากเลยอ่ะ โอเคเก็บฝั่งนี้แล้วก็ไปเก็บฝั่งนู้นนะครับ ปึ๊บนี่ฮะ โอเค โอ้โห เหมือนมัน กวักแล้วไปโคไปใกล้ๆบ่อไปเรื่อยนะครับ <laughs> นี่มันต้องทำยังไงวะเนี่ยทำแบบนี้ป่ะ นี่ฮะ สวยงามนะครับ เหมือนบ่อยังเหมือนบ่อยัง ผมคิดว่าเหมือนแล้วนะ น่าจะเหมือนบ่อแล้วแหละ ไปฮะเดี๋ยวเราไปแต่งฝั่งนู้นบ้างครับฝั่งนู้นยังไม่ได้แต่งเลย ไปแต่งก่อนครับไปแต่งก่อน แต่งขอบบ่อก่อนครับ นี่ฮะฝั่งนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ เข้าป่าไปเลยลูกพี่ สุดจัดครับบอกเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำให้มันแบบ ตื้นนิดนึงนะครับเพราะว่า จะทำแบบทางลงเผื่อลงไปตักน้ำหรือว่าลงไปตกปลาอะไรอย่างนี้นะครับ ทำเผื่อไว้นะครับผม โอเค ทำตรงนี้ลงนะครับผมตรงนี้จะเอาตื้นหน่อย นี่ฮะเพราะว่าฝั่งนี้ผมก็ไม่ได้ขุดลึกนะครับไม่เหมือนฝั่งโน้นนะฮะ ฝั่งโน้นผมจะขุดลึกมากนะครับผม 3-4 เมตรเลยนะครับที่เราขุดเมื่อวานนะครับ <laughs> โอ้ยแขนสุดก่อนว่ะ โอเคก็เดี๋ยวเราย้ายรถแมคโครไปฝั่งโน้นก่อนนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ สวย โอเค อ่ะได้แล้วผมว่า น่าจะได้แล้วแหละ เฮ้ยติดอะไรวะ ชิบหายละ ติดอะไรเอ่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดอะไร <laughs> ติดอะไรวะเนี่ย นี่คือการทำโคกหนองนานะครับ โคกหนองนานี่ครับผม ไปฮะกวาดทิ้งเลยครับผม โอเค ได้ยังได้ยัง นี่โอเคครับผมนี่ฮะ ปรับพื้นที่ก่อนครับปรับพื้นที่ก่อน นี่ โอเคครับ อ่ะ ก็น่าจะหมดหน้าที่ของรถแมคโครแล้วนะครับตอนนี้ก็ เราขุดบ่อเสร็จแล้วนะครับ <laughs> นี่ เฮ้ยมันได้ว่ะ มันได้ว่ะเนี่ย เฮ้ยดูบ่อลึกขนาดไหนดู เฮ้ยทุกคน ทำไมผมลอยน้ำแบบนี้วะเนี่ย <laughs> ลอยน้ำว่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไง มุดน้ำได้ไหม มุดน้ำไม่ได้ด้วยแต่ลอยน้ำได้ครับว่ายน้ำได้นะครับนี่ฮะ เฮ้ยขาหายว่ะ อ๋อนี่ โอเคเดี๋ยวเราเอาดินในสิบล้อเนี่ยไปเทก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างฟาร์มไก่กันนะครับผม ไปฮะ เดี๋ยวฝั่งนี้คือ ขอคิดก่อนนะครับฝั่งโน้นว่าจะทำอะไรดี ไปเดี๋ยวเราเอาดินไปเทก่อนนะครับ โหดูดิ <laughs> ชนแล้ว เดี๋ยวเราเทข้างๆกันนะครับ เทไปเลย นี่ครับดินเปียกนะครับผมดินโคลนนะครับขุดขึ้นมาจากน้ำ เทลงยากนิดหน่อย เทลงยากนิดนึงนะครับ ได้2กองครับผม อันนี้ก็น่าจะถมที่สร้างกระต๊อบได้อยู่ จอด10ล้อไว้นะครับก็เดี๋ยวเรามาสร้างฟาร์มไก่กันดีกว่า หาสร้างอะไรไปเรื่อยนะครับ ฟาร์มไก่ฟาร์มไก่อยู่ไหนเอ่ยฟาร์มไก่ฟาร์มไก่อยู่ไหนอ๋อนี่ไง นี่ครับผม และนี่ก็คือฟาร์มไก่นะครับฟาร์มไก่นี้มันไม่เหมือนฟาร์มไก่อันอื่นนะทุกคนมันเป็นอิฐนะฮะ ใช่เปล่า เหมือนฟาร์มไก่ปะเนี่ย น่าจะใช่อ่ะนะ <laughs> น่าจะใช่ครับเดี๋ยวเราเอาไว้ไกลๆหน่อยนะครับเหม็นนะฮะ โอเคเอาไว้ตรงนี้นะครับ นี่ไงมีเสียงไก่ด้วยนะครับ ไหนดูซิดูซิ ดูซิ ให้เปิดประตูไม่ได้อะ อ๋อให้กดตัว R ใช่ไหมอ๋อนี่ไงไก่ ให้เราเลือกไก่ลงครับนี่ผมเอาไก่ตัวนี้แล้วกันนะฮะ เอาสักกี่ตัวดีอะ สักหลายๆตัวเลยแล้วกันนะครับผมนี่ฮะ ซื้อไปเลย ประมาณนี้พอ โอเคครับ นี่ไงครับผมเลี้ยงไก่ด้วยนะครับโอ้โคตรดี <laughs> โคตรดีครับโคตรดีนะฮะ เป็นไง ก็เดี๋ยวเราไปเลี้ยงกบด้วยนะครับ เอากบมาเลี้ยงด้วยครับผม กบอยู่ไหนเอ่ยกบ กบอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงนี่นี่ นี่ครับก็คือเราจะเลี้ยงกบอ่ะเราก็ต้องมีที่ให้มันอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ใหญ่ไป เอานี้ดีกว่าครับเนี่ยพอดีนะครับบ่อเล็กๆนะฮะ ประมาณนี้ เฮ้ยมันสร้างไม่ได้ว่ะทุกคน เฮ้ยมันเลี้ยงกบไม่ได้ว่ะเป็นไรวะเนี่ย ตัว V อะไรวะ อ๋อนี่ไง <laughs> ได้แล้วนะครับผม เลี้ยงกบด้วยนะฮะ ได้ยินเสียงกบเปล่า เนี่ยเดี๋ยวผมให้ฟัง มันจะมีกบอยู่ใน พุ่มดอกบัวตรงนี้นะครับ ไปไง ตอนนี้เรามีไก่แล้วนะครับเหลือวัวนะฮะ วัวค่อยหามาเลี้ยงแล้วกันนะครับนี่ฮะ โอ้โห อันนี้คือบ้านไก่นะครับโหดูดิก่ออิฐอย่างดีนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาปลูกต้นไม้เพิ่มด้วยนะครับ ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ต้นไม้เอ๊นี่ไง โอ้ยต้นไม้อย่างสวย ต้นอะไรดีอ่ะ มีต้นอะไรบ้างวะเนี่ย มีต้นอะไรที่มันแบบเป็นร่มเงาสวยๆบ้างวะ อันนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันไหนดีอ่ะ น่าจะอันนี้อ่ะสวยสุดแล้วผมว่านะครับเดี๋ยวไปปลูกไว้หน้าทางเข้านะครับผม1ต้น2ต้นนะครับฝั่งนี้ด้วย ต้น ข้างบ้านนะครับข้างบ้านตรงนี้ อีก1ต้นนะครับ โอ้โหเป็นไง พอยังพอยังฝั่งนี้อีกหนึ่งต้นครับข้างบ่อ ปึ๊บโอเคส่วนตรงที่โล่งๆนี้เดี๋ยวค่อยหาอะไรมาเพิ่มเติมใส่แล้วกันนะครับ โอเค วันนี้เอาแค่นี้ไปก่อนละกันนะครับผมสำหรับการทำโคกหนองนานะครับก็ EP หน้านี้เดี๋ยวผมต้องหาอะไร มาทำเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวขอไปคิดก่อนนะครับ โคกหนองนามันก็ต้องมีอะไรหลายๆอย่างนะครับนี่ฮะตอนนี้เรามีบ่อนะครับแล้วก็เลี้ยงกบ นะฮะมีบ่อน้ำเลี้ยงกบ แล้วก็มีไก่นะครับ มีไก่มีเลี้ยงไก่นะครับ ยังไม่สมบูรณ์พอนะครับ ถึงเราจะมีบ้านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยหาวัวหาอะไรมาเลี้ยงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าก็คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่เข้านอนก่อนเลยนะครับผมโอเคครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะครับบ๊ายบาย